ทำไมชอบโกรัน
น่ารักน่ารัก
น่ารักใช่ไหม
ก็คือน่ารักเวลาเขาเล่นอ่ะ
เออ
เขากล้าเล่นไง
เออ
เวลาเล่นอะไรแล้วมันดูน่ารัก
มีเสน่ห์ไหม
มีเสน่ห์
ก็คือชอบอะเนาะ
ก็น่ารักอ่ะ
มึงไปนั่งหลังให้น้องเขานั่งหน้าเขาใส่กระโปรงเออมาไอ้กูนั่งกับมึงจนเบื่อแล้วให้น้องนั่งหน้าบ้าง
เออนั่งหน้าดีกว่า แล้ว นี่จะแล้วจะไปเต้นบัลเล่ต์จะตึกใบหยกเลย
นะ
ทำไมลายสวยละสิ
นี่
โอ้
นี่เห็นไหมเฮ้ยหมออะไรอ่ะอ๋อ
อ๋อหัวใจด้วย โอ้โหพี่
อ๋อกูได้ TikTok แล้วมึง
โอ้โห
เปิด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 ดู
อยากรู้
ดี เอ็ม ด้วย
มีป่ะมีผู้ชายป่ะ
ทำไมห่วงเหรอ
พอผมอายุสามห้าปุ๊บสมมติไอ้รันเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยก็ไม่แน่เลยอ่ะ
ได้นะได้นะเพราะว่าเขาเขาอาจจะเป็นคนที่เราสนิทแล้วก็
เอาหัวเราะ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 
เฮ้ยว่าถ้าภาษาไทยขอขอ
ชอบใจชอบใจเอา
ขอสำเนียง comfort zone แบบภาษาอังกฤษนะ
เดี๋ยวหนูก็จะเป็น comfort zone ของพี่นิกกี้ให้เนี่ยเนี่ย
กูลงจากรถได้ไหม ทำไมต้องกินตรงนั้นเพราะอะไร
เป็นอะไรไม่รู้พี่เบียร์เป็นคนแบบมีความสุขกับการแวะซื้อกาแฟพี่มี
เอานี่ก็กาแฟ
เหมือนมัน
มันไม่ใช่ร้านที่เขากินประจำ
เออตะกิ้วมากเออตะกิ้วมากช่วยบอกเกรงใจพี่เกรงใจพี่เบียร์เหมือนกัน
พี่ พี่นิกกี้กินกาแฟอะไร
อเมริกาโน่ค่ะ
หวานหรือไม่หวาน
ไม่หวาน
แล้วเขาหวานไหม
ไม่หวาน
เขาเป็นคนหวานคิดว่าเขาเป็นคนหวานไหม
หวานไหม มีหวานไหม
เขาจริงๆเขา ไม่หวานค่ะ
นิ่งเนอะ
อ่ะงั้นตอบพี่ชอบอะไรในตัวพี่นิกกี้
พี่นิกกี้ใจดีค่ะ
แล้วเขาเคยใจร้ายไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยหรือไม่เคยเลยไม่เคยเจอเลย
เคยไหม
ไม่เคยหนูปรึกษาเขาตลอด
อืม
แบบอย่าง ดี เอ็ม หรือแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยหนูก็ถามเขาตลอด
แสดงว่ามึงเลือกปฏิบัติละ
ครับพี่
พี่นิกกี้นี่ใจร้ายขนาดไล่ผู้หญิงลงจากรถเลยนะ
ไม่แต่ว่าเขาเก่งพี่
ใครเก่ง
ลั่นนะเก่งผมผมเคยแกล้งแล้ว
อ่า
เคยแกล้งแล้วสมมติอยู่แบบถ่ายเล่นๆอ่ะ
อ่า
มาลั่นลงไป
อ่า
จากรถลงไป
อ่า
ไม่ลงอ่าเขาก็เก่งไง
อ๋อเราเราผิดทรงแล้วใช่ไหม
อ่าเขาไม่ลงอ่ะทำไมอ่ะไม่ลงอ่ะ
ดื้อใส่
ลื้อใส่
ไม่ลง
อ๋อ
เขาก็เก่งไม่ลงไล่ก็ไม่ลง
อ๋อวิธีแก้เคล็ดนะอาจำไว้ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนที่จะไม่อยากให้ผู้ชายไล่ลงจากรถไม่ลง
อ่า ไม่ลง
ไม่ลงค่ะ
ไม่ไปไม่กลับ
อ่าไม่ลงค่ะ
ขืนเลยเพราะว่า
ใช่ ไม่ลงค่ะทำไมคะไม่ลงค่ะ
เพราะผู้ชายไม่กล้าทำอะไรอยู่แล้วถูกป่ะอ่าอ่าโอเค
อ่าใช่
A few moments later.
เอ้า
ให้น้องชิมดิ
กินไหม ทำไม รัน
อ้าวนี่กินหลอดเดียวกันด้วยเหรอเนี่ยกูเนี่ยกับลูกน้องที่ออฟฟิศเนี่ยไม่เคยกินหลอดเดียวกันนะนี่กินหลอดเดียวกันเลยเหรอ
อืมแกพูดไหม
ฮะ
แกพูด
สรุปมีคนที่ชอบยัง
ค่ะไม่มีค่ะ
เหรอไหนพูดถึงพี่นิกกี้อ่ะให้ให้สามสิบวิอ่ะพูดถึงนิกกี้นะ
สามสิบวิพูดแบบกับพี่
พี่นิกกี้นะคะ
ความในใจอืม
หล่อนะคะเขาใจดีค่ะแล้วเขาก็แบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีเขาก็แนะนำดีเขาเป็นเจ้านายที่ดีค่ะดูแลดีเขาน่ารัก
อืม
friendly
แล้วนอกนอกงานนอกงาน
แต่กับผู้หญิงนอกงานก็ดีค่ะ
เหรอ
ใช่เขาเป็นคนดีค่ะ
หล่อด้วยพี่ กล้องไม่มีชอบมาชมผมหล่อด้วยกล้องไม่มีแต่มาชมผมหล่อ
อืม คือวันนี้เป็นสเปคไหมสเปคเนาะ
วันนี้ วันนี้หล่อจังมีนะมันมาชมผมว่าวันนี้หล่อ
อะ
สเปคไหม
จังแต่งหน้าเหรอวันนี้หล่อจังมีนะ
อ๋อก็เมื่อวานไง
เหรอเหรอ
เออ
สเปคไหมสเปคไหม
วันนี้หล่อ
อ่าสเปคไหม
สเปคค่ะสเปคสเปคสเปค
สเปคใช่ไหม สเปคนะ เอาเอาหมอนคืนพี่นิกกี้ไปไป
ก็มีแต่ใจให้ไว้ไม่คิดอะไร
ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงไงเนี่ย
เอาไปเดี๋ยวไปดูในในประโยคนะครับ
พี่นิกกี้น่ารักค่ะน่ารัก
Chandelier.
พี่แล้วเวลาพี่เจอแขกสวยๆพี่เดินไปบอกว่าแบบว่า I'm owner
บ้าอะไร
owner เอาดิพี่เดี๋ยวผมผมเอานะ I'm owner free sleep free
ถ้าเป็นคน ถ้ามึงเป็นถ้ามึงเป็นเจ้าของโรงแรมมึงจะพูดเหรอ
อย่างเงี้ยคนหนีเลยนะ
พูด
เจอสวยๆมึงจะพูดป่ะมึงจะพูด อะไร
sleep free I'm owner sleep free
อย่างเงี้ยคนหนี
นี่ไหม
หนี
I'm owner
เราต้องตีเนียน
I'm
ต้องแบบ
นิกกี้ว่าจะ
owner
เลี้ยวขวาจ้ะต้องแบบต้องแบบเก๊กหน่อยใช่ไหมเออ
เนียนๆนะ เนียนๆจ้า
I'm owner.
ไอคอมเมนต์ไม่มาทำงานด้วยเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ก็บอกว่าใช่สิ น้อยใจคอมเมนต์ด้วยทำไมเกิดอะไรขึ้นจะไม่ไลฟ์เออชอบไลฟ์จริงน่าน่าจะไลฟ์ใน
มันน้อยอ่ะ
TikTok นะขายของกันรวยเลยมั้งตอนเนี้ย
ไม่เอาเดี๋ยวเขาหาว่าหนูแบบว่าอยากหาเงิน
เอาก็อยากหาเงินสิไม่อยากหาเงินจะมาไลฟ์จะอะไรล่ะถูกปะล่ะเขาบอกเขาดิชาแนลต้องใช้ตังค์ซื้อนะ
สร้างกระแส ใช่
ข้อมือ Hermès ต้องใช้ตังค์นะ
เฮ้ย
ถูกป่ะรอยยิ้มเขาไม่ได้มาให้แบบแลกกับของได้นะบอกคนด่าดิใช่ไหมจ๊ะ
ใช่หนูต้องทำงานหาเงินเพื่อซื้อของนะ
ทำไมมีใครมาว่าอะไรน้องรัน
วันนี้ก็มีพี่ไม่ชอบคลิปน้องเลยแบบ
ใครพูด
เขารีพายมา
ไหนดูหน่อยดิทำไมเขาบอกเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าเขาไม่อยากดู
เรื่องของมึงมึงก็ไปดูช่องอื่นสิ เรื่องเยอะพวกมึงอะ
<laughs> อย่าว่าเขา
ถูกป่ะ
เขาว่าเราก่อนเราก็ต้องว่าคืนดิ
ไหนไม่ต้องสนใจอะ
อันนี้หนูแคปไว้
อ๋อคนนี้เยอะคนนี้ชอบด่าอาบอยเม้นบอยคนเนี้ย
มันเศร้า
อย่าไปสนใจคนด่าโอ้โหแต่มีถ่ายรูปกับผู้ชายด้วยในเครื่องอะ
เพื่อนเอาแอบดูรูปอีก โอ๊ย
อายุยี่สิบเอ็ดมีแต่เซฟรูปกระเป๋าแบรนด์เนมตายแล้วไปทำงานไป
แต่หนูก็ทำงานทุกวันนะ
ทำอะไรมั่ง
พรุ่งนี้ต้องมีไปถ่ายแบบก่อน แล้วก็ไปสยาม
โอ้โห มีถ่ายแบบก่อน
พรุ่งนี้ถ่ายแบบตอนเช้า แล้วก็เข้าสยามไปถ่าย ประมาณว่าอยากให้แบบ
รีวิวเหรอ
เด็กไม่ไม่อยากให้แบบคนทั่วไปรู้จักช่อง Happy Boy Entertainment
เหรอ
ใช่
ล้างแก้วด้วย
ไม่ชอบล้างจาน
เอาล้างเรื่องเยอะแล้ว
ล้างก็ได้ล้างก็ได้
โอ้โหเรื่องเยอะแล้วว่าเดี๋ยวนี้ไม่ชอบล้างจานแล้วว่า
ถังขยะอยู่ไหน
เออถังขยะไม่มีแล้วตอนนี้ไม่รู้ไปไหนอะ
อ้าว
ตุ้งถุงอะแล้วจะแกะของเล่นมาเนี่ย
แกะ
เอาป่ะ
ขยะ
เอาไปเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่ผ่านมาก็เอาไว้ตั้งสามสี่ตัวแล้ว
ไม่จะเอาแบบิกอะ
ฮะ
เอาแบบิก
เอาแบบิก เฮ้ย
ทำไมอะ
แต่ล้างจานบอกไม่ชอบล้างเมื่อกี้
นี่ไงถอดล้างแล้ว
เมื่อกี้ล้างจานบอกไม่ชอบล้างแต่จะเอาแบบิก
ขอแบบิกตัวหนึ่งสิ
ตัวเล็กก่อนได้ไหม
ไม่เอา
ใหญ่แพงอะดิ
ก็อยากได้ไง
อ่ะเดี๋ยวซื้อให้
ไม่เอา เอาที่มีวันนี้เลย เอาวันนี้ ซื้อให้
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
พี่ดิกกี้ลืมแล้ว
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่เดี๋ยวเลิกฝึกงานเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
ไม่เอา เอา เอาวันนี้
เดี๋ยวไอ้คนนั้นก็ ดี เอ็ม มาหาอีกอะ
คนไหน
ไอ้คนที่ ดี เอ็ม มาแล้วเราน้อยอะ
หนูร้องไห้หลายวันเลย
น้อยอะน้อยอะ
อาทิตย์ที่แล้วก็ร้อง
ทำไมเราให้ทำไม
ก็เขาว่า
เขาว่าว่าไงคนเดียวเปล่าที่ว่า
หลายคนนะหนูแบบว่าว่าเสร็จแล้วหนูก็ลบ หนูไม่อยากเห็นไง แต่ว่าไม่ลบแหละ แคปเก็บไว้เลย
เอา
แล้วคนเดียว
ดูด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะ on พร้อมๆกันคอนเซ็ปต์รายการก็ไม่มีอะไรพอดีแบบ
เก็บเก็บ
วันนั้นน่ะเลิกงานบริษัทฮาแล้วก็ไออาร์มก็โสดใช่ไหมไอไทยก็โสดก็เลยมานั่งกินไวน์กันสองขวดแล้วก็กลับบ้านก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
พรุ่งนี้ก็ได้นั่งเลย
feel ตอนนั่งกินไวน์แล้วคุยกันนะมันแบบสนุกดีไม่ต้องอะไรเหมือนคนแบบว่าคนแบบคนจิบจิบมานั่งคุยกันอ่ะคอนเซ็ปต์ก็คือชื่อ
คนจิตจิต
จิบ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 
อ๋อ
จิบเฮ้ย
เก็บไหนอะ
เฮ้ย อะไรนะ
หนูส่งมาได้ตัวนี้อ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ซื้อให้จะจะเอาไหมนะ
แต่อันนี้ไม่ได้เลยเหรอ
แล้วคุณมีสองคนคุณจะแบ่งกันยังไงอะ
ก็มันมีอีกตั้งหลายอันนะ
เอาไปไปไป
ขอกับคนเมาด้วย
เลยแล้วถ้าแบบ
แล้วมิวมิวมิวไม่เอาแล้วนะ
เอาอันนี้แทนก็ได้มิวไม่เป็นไร
เอา
อยากได้อ่ะ
อ่ะอยากได้ก็เอาไป
จริงไหมเนี่ย
เป็นหมื่นไหมเนี่ย
น่าจะเกินนะพี่
ไม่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 ห้ามดู
เป็นหมื่นเปล่าไอ้เดี๋ยวดี
มันมีขนด้วยมีขนมันจะแพงใช่ไหมแบบแบบอีก
ๆเป็นหมื่น
ให้แล้วให้แล้วตัวนี้มีขน จะตั้งใจทำงานอย่างหนัก
เอาของของนี่นี่ไปด้วย
เอาไปค่ะเอาไปเอาไปหมดเลย
ได้
อ๋อไม่มีที่เจ้าเจ้านายใจแทบเลยไม่รู้เรื่องไม่มีเจ้านายที่ไหนใจดีเท่านี้อีกแล้วเฮ้ยจะร้องไห้
เป็นไงความความรู้สึก
ไอสัตว์อยู่ดีๆกูก็เสียแบบอีกไปตัวนึงเงี้ย
งง
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ก็
อันนี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
สำเร็จเกิน เกินต้านใครชอบอย่าลืมกดไลค์
น่ารักจึง
กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โหยสัตว์
อ้าวจริงก็หนูแกะมาได้กล่องนี้อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงราคา
ห้ามเปลี่ยนใจแล้วนะ
เก้าหมื่นเก้า
ห้ามเปลี่ยนใจ
ให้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 
ไม่เอา
ให้ให้ให้ได้
ไม่เอา
โห
จับให้หน่อย
ให้ได้แต่โอ้
พันสี่ร้อยเก้าสิบเหรียญให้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 
ไม่เอา
ให้ให้แต่ตั้งใจทำงานแล้วเวลาใครด่าก็ไม่ต้องลางานแล้วเพื่อนอ่ะ
มิวมิว
มิวบิวก็แบ่งกันคนละอันแต่ลงคลิปเยอะๆได้ไหมอ่ะน้องๆคนไหนนะครับอยากเป็นเด็กฝึกงานที่นี่นะครับยินดีนะครับต้อนรับเฉพาะเอ่อผู้หญิงนะครับสาวๆนะครับมาเอาได้เลยอยากเอาอะไรในบ้านเอาเลย
ไม่ไหว
ได้มา